ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะตามโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมวันนี้พลกับเคที่ออกไปหาแรงบันดาลใจกันอีกแล้วนะครับผมได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยต้องใช้ความจำด้วยใครที่จำแม่นแล้วถึงจะเอามาทำเป็นชิ้นงานปั้นได้ออกมาอย่างนี้อุ้ย แอบบอกไปแล้วใช่ไหมปั้น ต้องปั้นแหละวันนี้ต้องปั้นแต่ว่าต้องปั้นพร้อมความจำเฮ้ยมันจะเป็นยังไงมันจะท้าทายสักแค่ไหนสมาชิกชาวสอนศิลป์เราจะทำได้หรือเปล่าไปดูเลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ปั้นควายเผือก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนพามาเที่ยวสนุกกับศิลปะที่
ดูบัวคาเฟ่ค่ะ ที่นี่มีสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เคที่ไม่เคยเจอตัวเป็นๆมาก่อนเลยค่ะ เคยแต่ได้ยินชื่อค่ะ
ตัวอะไรเคที่
อ่ะเดี๋ยวเคที่ใบให้ค่ะ เป็นตัวใหญ่ๆ มีปาก มีตา มีจมูก มีหาง และมีสี่ขาค่ะ
โอ้โห ถ้าใบอย่างนี้นะขอไปเดินหาเองดีกว่าอยู่เนี่ยนะ
อ้าวเดี๋
ไปแล้วนะครับ
ยว
นี่เหรอเคที่
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอพักก่อนนะคะ บอกว่าไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
ตัวเนี้ยเคที่เคยเห็นเป็นๆแล้วค่ะ
เหรอ งั้นตัวนู้น
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ใช่อีกเหรอยอมแพ้เคที่นำเลย
อ้าวเดี๋ยวเฮ้ย
เคที่ตามมาเลยพี่ว่าใช่แล้วตัวเนี้ยนี่ใช่ไหมเคที่
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เจ้าตัวนี้ก็คือควายเผือกค่ะ นี่น่ารักเชียว
โหเป็นสีที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ นี่คือครั้งแรกเลยนะคะ ควายตัวเนี้ยชื่อว่าจุ๋ยค่ะ เป็นตัวเมียค่ะ
เดี๋ยวเราไปให้อาหารควายตัวอื่นบ้างนะครับ
โอเคค่ะ
เราก็เห็นลักษณะเด่นของควายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนมีโจทย์ให้เคที่แล้วน้องๆปั้นควายตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยพี่จะทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้อยู่แล้วพี่เชื่อว่าน้องๆและเคที่ต้องทำได้แน่นอน ว้ายห้ามแอบมอง
เฮ้ย โธ่
เดี๋ยวเราไปปั้นกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันค่ะ โอ้โห วันนี้ได้โจทย์ยากมากๆเลยค่ะ เคที่ได้ดูแบบแค่แป๊บเดียวเองอะค่ะ ไม่รู้จะทำได้ไหมนะคะ
โอ้ยมันต้องท้าทายสิอ่ะ3 2 1เริ่มเลยดีไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเคที่ก็จะใช้เป็นดินน้ำมันสีไข่ไก่นะคะ
ของพลนะครับจะเป็นสีเทานะครับรูปทรงของควายของพลนะครับพลก็คิดมาแล้วของพลจะเป็นควายที่นอนอยู่ครับเริ่มส่วนหัวเลยปั้นเป็นทรงกลมก่อนนะครับ
ส่วนของเคที่นะคะก็คือยืนค่ะ พวกเรานะคะก็จะปั้นหัวก่อนเลยค่ะอันดับแรก
ค่อยๆดัดทรงนะครับ ให้เป็นเหมือนส่วนหน้าส่วนปากที่ยื่นออกมาของควายนะครับส่วนเด่นๆของควายอีกหนึ่งอย่างคืออะไรดีเคที่
เขาค่ะ
ใช่แล้วครับเราจะมาปั้นส่วนเขาของควายกัน
เราก็จะปั้นให้มันยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ทำให้มันแหลมๆ แล้วเราก็จัดนิดนึงค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว
ส่วนต่อมาก็จะเป็นจมูกของควายนะครับจมูกของควายนะครับก็จะใช้เป็นสีดำครับ
ส่วนเคที่ใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ปั้นให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วจากนั้นเราก็กดให้มันแบนๆแบบนี้ค่ะ
แล้วก็จะใช้ไม้นะครับค่อยๆทำเป็นรูจมูกนะครับแล้วก็เพื่อนๆต้องระมัดระวังในการใช้ด้วยนะครับขาดปากใช่ไหมครับเรานี่มีตัวช่วยเป็นไม้บรรทัดครับ นี่แค่นี้นะครับ ก็ได้เป็นปากควายแล้ว ต่อมาก็เป็นส่วนของตานะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนตัวนะครับตัวของพลนะครับก็จะสีเดียวกับส่วนของหัวนะครับส่วนตัวนะครับก็จะเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ แล้วก็เราจะมาปักหัวนะครับแล้วเราก็จะใช้ไม้นะครับเป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวกับหัวครับ และนี่นะครับเราก็ปั้นทรงกระบอกมาเป็นส่วนขานะครับแล้วก็สีดำนะครับมาประกบนะครับให้เป็นส่วนกีบเท้าของควายนะครับแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดบากนะครับ
เคที่ก็ทำเหมือนกันค่ะ
พอได้สี่ขาแล้วนะครับพลก็จะมาประกอบท่าทางของควายพลเลยนะครับเป็นการนอนกลางขาด้วย
เคที่ก็ทำหางนะคะ เคที่ก็ใช้สีเนื้อนะคะ ปั้นเป็นเส้นค่ะ แล้วจากนั้นก็ใช้เป็นสีน้ำตาล ปั้นเป็นพู่แบบนี้ค่ะ แล้วจากนั้นพวกเราก็ทำเป็นหูค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
ควายของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้เราต้องสร้างบรรยากาศให้ควายนิดนึงพลทำนี่มาเพิ่มครับ เป็นพื้นหลัง
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ปั้นเพิ่มนะครับ เป็นต้นไม้ เป็นกองฟาง แล้วก็เป็นพื้นหญ้านะครับ แล้วก็จับควายเราวางไว้เลย
สบายดีสิทำไมนายนอนอย่างนี้เนี่ย งั้นเราไปหาเพื่อนๆเรากันดีกว่า
ลุกไม่ขึ้น
ลุกสิ
โอเค งั้นไปกันเลย
นี่ค่ะผลงานของพวกเราโอ้โหไม่กล้าเอาไปเทียบเลยค่ะ
เอาเคที่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเนี่ยเรามาเที่ยวอ่ะเราก็มาหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆในการทำศิลปะเนี่ยเคที่ไม่เคยเห็นควายเผือก เราก็เอาควายเผือกมาปั้นเป็นงานศิลปะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับ ก็อย่าลืมหาแรงบันดาลใจรอบตัว แล้วก็ทำเสร็จส่งมาให้พวกเราดูด้วยนะครับ
แล้วอาทิตย์หน้าพวกเราจะพาไปที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้
โอ้โห
ไป
ก็คล้ายๆอยู่นะคะเนี่ย
ได้เห็นควายเผือกไปใช่ไหมน้องๆอาจจะสงสัยว่าแล้วสัตว์ชนิดอื่นๆล่ะมันมีแบบนี้บ้างหรือเปล่านะเราก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับเสือก็มี สิงโตก็มีมันก็มีความสวยงามตามธรรมชาติไปอีกแบบนึงถ้าเกิดใครที่สนใจเห็นว่ามันดูแบบ มีความน่าค้นหาดีหรืออะไรยังไงดีลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าในห้องสมุดก็ได้นะครับผมเอาล่ะนะครับช่วงหน้านะครับชิ้นงานต่างๆที่น้องๆส่งเข้ามากำลังจะถูกออกอากาศแล้วจะเป็นคิวของใครติดตามได้สอนศิลป์ Inbox ครับ
ช่วงสอนศิลป์ Inbox
ผลงานน้องจุ้มเป๊ะมอบหัวใจความรัก ให้ทุกคนค่ะทำไมเป็นน้องจุ้มเป๊ะอ่ะชื่อชิ้นงานข้างล่างมีเขียนว่าน้องยี่ถงไม่แน่ใจเลยอ่ะแต่ว่าอาจจะเป็นพี่โตถ้าเห็นว่าเขียนอยู่ตรงชื่อชิ้นงานว่ายี่ถงละกันระบายสีน่ารักดีนะครับเป็นวาดรูปวาดเด็กผู้หญิงข้างบนเป็นที่คาดผมหรือเป็นมงกุฎนะไม่แน่ใจแต่ว่ามีรูปหัวใจตกแต่งอยู่ด้านหลังนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ3 ขวบ 9 เดือนเองอ่ะผู้ปกครองของน้องยี่ถงอยากอธิบายเพิ่มเติมนะครับส่งเข้ามาได้ <laughs> อยากรู้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับคนต่อมาครับน้องสิตางมาจากตรังค่ะชอบดูรายการสอนศิลป์มากค่ะวันนี้นำสีจากวัสดุธรรมชาติมาระบายสีค่ะสีเขียวมาจากใบไม้ ก็อาจจะเอาใบไม้มาตำบดๆแล้วก็ใส่น้ำใส่อะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ได้ตัวสีออกมานะครับสีชมพูมาจากลูกมัลเบอรี่นะครับสีม่วงมาจากดอกอัญชันดอกอัญชันจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะแต่ว่าพอได้สีออกมามันจะเข้มๆหน่อยออกม่วงๆนะครับสีส้มจากชา อ๋อผงชาที่ใช้ทำชาเย็นอย่างเงี้ยสีส้มๆใช่ไหมครับดูดีเลยอะดูแล้วก็เวลาระบายออกมาบนกระดาษ สีมันพอเราใช้เนื้อสีจากธรรมชาติสีมันก็จะอ่อนๆจางๆนิดนึงนะครับมันก็จะได้สีแบบละมุนละมุนหน่อย โอ้ยสวยมากเลยขอบคุณสีตางมากเลยนะครับมาจากตรังนู่นแน่ โหเป็นเทคนิคเป็นไอเดียดีๆที่น้องสีตางแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแชร์มาให้เราได้ดูกันขอบคุณมากๆเลยครับผมเอาละใครที่มีเทคนิคดีๆหรือชิ้นงานน่าสนใจส่งมาอวดกันได้ที่อยู่ของเราที่เดิมครับ ส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th ตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404 ครับหมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าได้กับรายการสอนศิลป์กับพี่โจทางไทย PBS วันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน